กล้องฟรีทีวี ที่รับสัญญาณจากดาวเทียม จี สิบเก้า ที่ตำแหน่ง เก้าสิบเจ็ด เวส บริษัท ที วี พู ยู เอส จะทำการแพร่ภาพช่องรายการของบริษัทผ่านทางดาวเทียม เอส อี เอส หนึ่ง จึงทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือทำการติดตั้งในกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่ ท่านที่ต้องการรับชมรายการของบริษัทสามารถปรับจานรับสัญญาณของท่านไปทางดาวเทียม เอส อี เอส หนึ่ง ที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง เวส หรือหมุนจานไปจากตำแหน่งเดิมอีก สี่ องศาตามเข็มนาฬิกา เมื่อท่านปรับจานเรียบร้อยแล้ว ท่านจะสามารถรับชมช่องรายการโทรทัศน์ที่มากขึ้น เช่น ช่อง ห้า ช่อง เก้า เอ็น บี ที ไทย พี บี เอส ที วี พู อย่าลืมพบช่องฟรีทีวี ส่งตรงจากประเทศไทยแบบสดๆ มากกว่า สิบ ช่อง โทร หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า
ข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับคนไทยและคนลาวค่ะ ที่ประจำอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดานะคะ
หากผู้ใดอยากเบิ่งทีวีสดๆส่งตรงจากเมืองไทย
ง่ายเลยค่ะ เพียงปรับจานดาวเทียมมาที่สี่องศาตามเข็มนาฬิกามาพบกับเฮาที่ เอส ซี เอส หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวท
พันก็สิได้รับชม โอ้ย ที จี เอ็น ช่องห้าและอีกสิบช่องมากมาย รีบด่วนเด้อค่ะ อย่ารอซ่าเด้อค่ะ และความบันเทิงสิส่งตรงถึงบ้านเพิ่น
อย่าลืมเด้อค่ะ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า
ช่องสดๆรายการสดๆมากมายจากทีวีพูที่นี่ที่เดียว
แจ๊กกะลีน confirm เด้อ ด่วนด่วน
ย้ำเลยนะคะ โทรมาที่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ประกาศสำหรับคนไทยและคนลาวที่อาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาและแคนาดา สามารถโทรเข้ามาที่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า แจ้งลงทะเบียนเพื่อขอรับบริการปรับจานฟรีถึงบ้านท่าน เพื่อจะสามารถรับชมรายการสดจากประเทศไทย ทางช่องทีวีพูมากกว่า สิบ ช่อง อย่าลืมโทรเดี๋ยวนี้ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า มือนี้เริ่มแล้ว
โทรมือนี่ปรับมือนี่ได้เบิงมือนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องชาวไทยชาวลาวทั่วโลกศิลาค่ะ
วิเวียนค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
กบค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ที พู Weekend ค่ะ
นะคะ มาพบกับพวกเราประจำวันหยุดนะคะ วันที่แบบว่าสบายๆนะคะ
ค่ะ
กับพวกเราสี่สาวเช่นเคย
ใช่
ค่ะ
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 ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะย้ำไว้ก่อนข่าวหน้าหนึ่งนะคะล้วนแต่เป็นเรื่องร้อนๆในประเทศไทยทั้งนั้นเลย
นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวเนี่ยเซด้าก็มีข่าวดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาฝากบอกกันค่ะ
ค่ะ
ข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นตัวแทนในการปรับจานและติดตั้งกล่องนะคะ ทีวีพูเปิดลงทะเบียนให้สำหรับท่านที่ต้องการเป็น installer ค่ะ หรือว่าตัวแทนในการปรับจานรับสัญญาณดาวเทียมแล้วก็ติดตั้งกล่องทีวีพูนะคะ ทั่วทุกรัฐในสหรัฐอเมริกาค่ะ หากท่านสนใจสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี พู ยู เอส ดอท คอม หรือโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า ค่ะ หรือ สาม สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ค่ะ
ค่ะจะมีข่าวดีๆนะคะ รอให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะ แบบว่าสส่งตรงจากประเทศไทยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวกับ
ค่ะ
ที วี Pool Channel ค่ะ ไปบอกคนที่คุณรักนะคะ ว่าให้มาดูกันเยอะๆเพราะว่าพวกเรามีข่าวดีๆมาทุกวันอย่างเช่นวันนี้นะคะ
ค่ะ
มีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดีขึ้นหน้าหนึ่งในเวลาเดียวกันแบ่งคนละครึ่งหน้าเลยอย่างนี้
ค่ะ ค่ะโอ้คนละครึ่งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ความเขาเรียกความดีใจนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ของคนไทยเนี่ยจะพุ่งประเด็นไปที่เอเชียนเกม
ค่ะ
ใช่แล้ว
เกม
ค่ะ
เหรียญแรกเราได้แล้วค่ะ จากนักกีฬาอ่าผู้หญิง
นักกีฬาหญิงด้วยนะ
ค่ะ
นะคะ
คะเทควันโด
ก็บอกแล้วยกน้ำหนักก็ได้เหรียญประเดิมเหรียญเงินให้ใช่ปะพอมาถึงเทควันโดก็ประเดิมเหรียญ
ใช่ค่ะ
เหรียญทอง
ทองให้นะคะ แล้วก็บอกตอนนี้แบบนะคะ
ค่ะ
อืม
คนก็พุ่งไปว่า เอ๊ะ ชกมวยจะเป็นยังไงจะนำพามากี่เหรียญนะคะ
ที่เรารอลุ้นกันอยู่นะคะ
ค่ะ
อืมนะคะน้องหยินนะเก่ง
ใช่อายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ
สำหรับเส้นทางในวงการกีฬาเขาบอกน้องหญิงน้องหยินเนี่ย
น้องหยิน
ค่ะ
เขาบอกไปได้สวยเลยเพราะอายุอย่างน้อยที่กบบอกสิบ
อืม
เขาบอกว่าเขาจะไปโอลิมปิกด้วยนะ
เก้าปี
เขาแบบว่าคาดหวังมาแล้วค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วก็สรุปเหรียญกันนะคะ
อืม
ที่น้องหยินเนี่ยได้ทำเอาไว้ใช่ไหมทำให้อันดับเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าแข่งกันพุ่งไงพอ
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มเข้าสู่แบบรอบแบบว่าใกล้ๆแล้ว
ค่ะ
อืม
เอ้ยเหมือนกันเลย นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเหรียญมานอนที่อุ่นใจอยู่แล้วหนึ่งทองสามเงินสิบสองทองแดง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงจะอยู่อันดับที่สิบห้าไม่เป็นไร
อืม
ใช่แต่ว่า
อืม
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้เหรียญทองแล้วนะ
ใช่นะคะก็ตอนนี้ที่รั้งอันดับหนึ่งก็เจ้าภาพจีนนะคะนำ
อืม
ค่ะ
โด่งไปแบบว่า
เป็นร้อย
หนึ่งร้อยสิบ
ว่าสิบสอง
เลย
สองเหรียญทองเลย
เหรียญอืม
เราว่าณวันที่เรากำลังรายงานเนี่ยอาจจะแบบว่าพุ่งไปอีกก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
นะ
แต่ก็ไม่แน่หรอกเดี๋ยวไทยก็พุ่งขึ้นไปอีก
อืม
อ่า
กบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเหรียญเราจะนำเราจะได้ไหม
พุ่งพุ่งไม่ถึงเขาแต่ว่าคือเหรียญอาจจะพุ่งขึ้นมาเยอะ
ตามทันนะคะ
และ
กว่าไงเหรียญทอง
เออ
และหลังหลังตำแหน่งนี้อาจจะขึ้นมาสูงขึ้นอีกนิด
ของเรา
ค่ะ
นึงอยากจะมีเลขตัวเดียวนะคะอย่าอย่าอย่างนี้แต่ว่า
ใช่ค่ะ
เก้าก็ยังดีนะ
แต่เราว่าพวกเรายังเก่งกันขนาดนี้แล้วนักกีฬาล่ะ
ค่ะ
โอ้โห
เนาะกดดันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
กดดันค่ะกดดันนะ
ค่ะเอาใจ